ได้เวลาช้อปปิ้ง
ฉันเดาว่ารอบนี้เต็มไม้เต็มมืออีกแน่ๆ
โอ้โห ขนมน่ากินเต็มไปหมดเลย
เอาแค่นี้แหละเปลี่ยนถุงนี้ดีกว่าแคลอรี่น่าจะน้อยนะ
นี่แหละวันแห่งความสุขของฉัน
ไปต่อแถวกันเถอะหวังว่าคิวจะไม่เยอะนะ
ทำไมโชลากินน้อยจังอะ
เธอแหละกินเยอะปะโท
สะดุดล้มอ่ะ
โอ้โอไม่เป็นไรนะหนู มาลุกขึ้นมาเร็ว
หนูเขินน่ะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะทุกคนก็เคยสะดุดกันทั้งนั้นหนูเจ็บตรงไหนไหมป้ามาไวมาก
หนูหายเจ็บแล้วค่ะ
โอ้เหรอดีแล้วล่ะหนูคราวหน้าระวังตัวเองด้วยนะ
ป้าคนนี้น่ารักจังเลยแฮะ
ป้าชิบะเราถึงคิวจ่ายตังค์แล้ว
นี่โชละถ้าฉันแก่ไปนะฉันจะเป็นป้าที่น่ารักแบบนั้นแน่ๆเลย
หรอปกติเธอก็น่ารักอยู่แล้วนี่นะ
ฮะ นี่โชละนายชมฉันว่าน่ารักอย่างนั้นเหรอ
แล้วมันแปลกตรงไหนเนี่ย
นี่นายหัดพูดอะไรแบบนี้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันน่ะพูดเป็นอยู่แล้วเธอ
ถึงบ้านแล้วงับจะกินถุงไหนก่อนดีนะ
ที่วางนี่คือจะกินให้ครบทุกสีเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว